สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR. lifestyle คนไทยในสวีเดน วันนี้เรามาแนะนำ Echino Cactus Echino Cactus ก็เป็นกระบองเพชรแคระที่สวยงามค่ะ มีหนามที่สวยเหมือนใยแมงมุมเลยค่ะ ก็เลี้ยงดูแลง่ายค่ะ วิธีการดูแลหรือการเลี้ยงดูก็ ดินวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นดินร่วนปนทราย หรือวัสดุที่ใช้กับกระบองเพชรทั่วๆไปเลยค่ะ วิธีการให้น้ำนะคะ อันนี้เราก็เก็บมาฝากนะคะ ก็อย่าให้น้ำเยอะเกินไปค่ะ ไม่ควรฉีดน้ำที่ต้นของเขาเลยนะคะ ก็ควรให้น้ำตรงบริเวณที่เป็นดินค่ะ แล้วก็อย่าให้ชุ่มจนเกินไปค่ะ ให้พอนิดหน่อยค่ะ ไม่งั้นเขาจะเน่าค่ะ แล้วก็แคคตัสเนี่ยเขาก็จะชอบแสงแดดนะคะ แต่ก็สำหรับกอที่ท่านชมอยู่นี้ก็ไม่ไม่ใช่แดดจัดเปรี้ยงๆนะคะ ก็สามารถให้แดดแสงสว่างหรือว่าแดดอ่อนช่วงเช้าอะค่ะ เวลาหยิบหรือว่าจับหรือว่าย้ายกระถางก็ป้องกันไม่ให้หนามตำมือนะคะ ก็อาจจะใช้หนังสือพิมพ์พับซ้อนแล้วก็จับ แล้วก็ใส่ถุงมือหนาๆก็ แล้วแต่สะดวกค่ะ จะป้องกันหนามที่ทิ่มตำนิ้วมือได้ค่ะ สำหรับอุณหภูมิที่แคคตัสชอบก็ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า องศานะคะ แต่ก็จะเป็นแดดช่วงเช้าก็จะเหมาะที่สุดค่ะ Echino Cactus ก็เป็นที่นิยมนะคะ สำหรับที่สวีเดนกอกอหนึ่งนี่อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ แคคตัสชนิดนี้เมื่อโตเต็มที่เขาก็จะออกดอกให้เชยชมค่ะ แคคตัส นานาชนิดนี้เราก็เก็บมาฝากนะคะ ก็เป็นที่นิยมของชาวสวีเดนทีเดียวค่ะ เขาก็นิยมที่จะซื้อและมอบให้เป็นของขวัญแก่กันนะคะ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ เพราะว่าแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรมีอายุที่ยืนยาวค่ะ หลายๆต้นมีอายุมากกว่าสิบปี สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณ หลายๆท่านที่รักแคคตัส หรือชอบที่จะดูชอบที่จะเชยชมนะคะ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Ooh, ooh, ooh.